กลับมาต่อกันครั้งที่แล้วนะครับ กับการที่มีคนมาเคาะประตู แต่เราขอไล่ทำความสะอาดก่อนแล้วกันนะ ชึบชึบชึบ ที่นี่ไม่มีอะไร งั้นใครกัน อ๋อ คนส่งนมนี่เอง อรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์นะ นี่ก็เป็นของปกติที่เอามาส่ง เอ๊ะ นี่เธอแบกทั้งหมดนี่คนเดียวเลยเหรอ ใช่ค่ะ ไม่ต้องกังวลไปนะ ฉันค่อนข้างจะแรงเยอะกว่าที่เห็นนะ ขอบคุณนะ ที่มาไกลขนาดนี้ เป็นส่วนหนึ่งของงานน่ะ แล้วก็นะ ไอ้แฟชเชอร์เนี่ยก็มักจะเป็นลูกค้าประจำของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรแย่หรอก ถึงแม้ว่าจะแย่หน่อยที่แบบค่อยๆจะจากไปทีละคนทีละคน แต่อย่างน้อยคุณหญิงก็ยังรอดอยู่นี่นะ ยังมีชีวิตอยู่ มีแค่เธอกับท่านคนนั้นแล้วใช่ไหมเนี่ยตอนนี้ คงจะยากน่าดู หวังว่าเขาคงจะไม่ทำให้เธอทำงานหนักเกินไปเนอะ ไม่ค่ะ ไม่ได้เป็นปัญหาเลยจริงๆ เยี่ยมเลย ฉันก็ชอบคุยนะ แต่ว่าต้องไปส่งที่ต่อไปแล้ว ไว้เจอกัน ดูแลตัวเองด้วยค่ะ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะ เธอคุยกับใครนะ คนส่งนมค่ะ เหมือนว่าจะมีคนย้ายมาอยู่ใกล้ๆด้วยนะ แล้วก็เขาบอกว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการที่เขามาส่งที่บ้านเรา ไม่ใช่ว่ามันเยี่ยมไปเลยหรอคะที่เราจะได้ดื่มนมสดๆกันแล้ว อย่ามาโกหก นั่นเป็นบทสนทนาที่ดูจะเป็นมิตรมากเกินไป เป็นมิตรเหรอ ฉันก็แค่พยายามจะเป็นทำตัวดีอะ เธอเป็นอะไรเนี่ย ทำอะไรต่อดีนะ ต้นไม้ ต้นไม้ แล้วก็ต้นไม้ ไม่มีอะไรแล้ว งั้นนอน ฉันเดาว่าฉันทำงานมาพอแล้วสำหรับวันนี้แล้วนะ ไปนอน ทุกคนก็พักผ่อนกันให้เพียงพอนะครับ ช่วงนี้ไข้หวัดระบาดหรือเปล่านะ เห็นคนป่วย เห็นคนรอบตัวป่วยกันเต็มไปหมดเลย ฉันตื่นสายเหรอ ฉันควรจะเตรียมอาหารกลางวันได้แล้ว เอ๊ะ ทำไมประตูเปิดล่ะ ฉันเดาว่าฉันปิด ฉันคิดว่าฉันปิดแล้วนะ ไม่แปลกใจเลยที่มันหนาวเนี่ย ทำอาหาร สเต็ก สเต็ก กลิ่นหอมจัง ทำไมเธอถึงยังไม่ลงมาอีกล่ะ นี่มันผ่านเวลาอาหารกลางวันมาแล้วนะ น่าสงสัย อ้าว ไม่มีอะไรนี่หว่า เอาเร่ เวลาอาหารกลางวันแล้ว ฉันอยากจะให้เธอปล่อยฉันอยู่คนเดียว วันนี้ฉันจะโฟกัสกับงานวาด เดี๋ยวฉันกินที่หลัง ฉันไม่ได้อยากอาหารเท่าไหร่ ยังไงก็ตาม ฤดูหนาวมันเป็นช่วงแบบขาลงของฉัน ถ้าคุณว่างั้นนะ แล้ววาดภาพอะไรเหรอคะ รอบนี้ ก็แค่วิวนะ เออดูดีจัง เคยคิดบ้างไหมว่าจะเอาไปแสดงในแกลเลอรี่หรืออะไรพวกนั้นนะคะ บางทีอาจจะมีคนสนใจที่จะซื้อมัน ไม่อะไม่เลย ไม่ใช่ว่าฉันต้องการเงินเลยสักหน่อย ฉันแทบจะไม่ได้แตะต้องมรดกของฉันเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเธอไม่ต้องกังวลเรื่องเงินหรอกนะ เราอยู่แบบนี้ไปได้ตลอดเลย เราเหรอ ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหา บางทีคุณอาจจะเพิ่มค่าจ้างให้ฉัน เดี๋ยวคิดดูแล้วกัน ฉันอยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าเกิดคุณต้องการตัวฉัน ฉันจะทำความสะอาดห้องสมุดในวันนี้ อืม ฉันไม่ควรจะใช้เนื้อเพื่อทำสเต็กเลยวันนี้ น่าเสียดายจัง <laughs> น้อง ถึงจะเป็นงานที่สบายแต่ก็แอบดูน่าเบื่ออยู่นะครับกับการที่ทำอาหารทำความสะอาดแล้วไปไหนไม่ได้เลย ไม่ใช่ไปไม่ได้แต่น้องไม่มีที่ให้ไปมากกว่า เออเป็นบทความเกี่ยวกับเชเรกิน เชเรกิน เป็นเม็ดสีเขียวเข้มข้นที่ใช้กันทั่วไปในการทาผนัง แล้วก็สีผสมอาหาร แล้วก็สีย้อมอาหาร อย่างไรก็ตาม มันเสื่อมความนิยมลงเนื่องจากว่ามันมีความเป็นพิษ แล้วก็มีฤทธิ์คล้ายๆกับสารหนู สีเขียว เหมือนว่าฉันไม่ใช่ว่าฉันเคยอ่านเรื่องนี้มาจากไหนสักที่เหรอ เอ๋ อ๋อ อาเล่ไม่ใช่คนที่ สนใจเรื่องเงินขนาดนั้น เพราะฉะนั้นในเซฟมันมีอะไรกันนะ ฉันไปถามเธอไม่ได้เลยสิ password คืออะไรกัน เป็นเลขสี่ตัวอาจจะเป็นวันหรือเปล่า แมรี่บอกฉันว่าห้องนี้มันล็อก เธอใช้มันเพื่อเก็บของอย่างเดียวน่ะ เป็นห้องของพี่สาว จุด นี่เป็นบิลที่ซื้อสารไหมนะ ฉันได้ยินมาว่าแฟชเชอร์ Family อ่ะ ตายจากการป่วยปริศนา ทีละคนทีละคน จนเหลือผู้สืบทายาทคนเดียว ไม่ไม่ไม่ฉันจะไม่กล่าวหาคุณหญิงแอลเล่ว่าเขาเป็นคนทำอะไรแบบนั้นนะ โดยที่มีหลักฐานนะ บางทีมันอาจจะเป็น บางทีเธออาจจะเป็นแค่คนต่อต้านสังคมก็ได้แบบต่อต้านมากไปนิดนึง นอกจากว่าฉันจะหาหลักฐานได้ มันต้องมีอะไรสักอย่างอยู่ในบ้านหลังนี้บ้างแหละ เฮ้ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเรื่องจะง่ายไปหรือเปล่า นะ คริสต์มาสเหรอ 25 เดือน 12หรือว่า เหมือนจะมีไดอารี่ด้วย อาจจะมี หลักฐานอะไรก็ได้นะ อ๋อเหมือนว่ามันจะมีแค่ไม่กี่หน้าก่อนที่เธอจะเลิกเขียนไป แล้วก็ไม่มีอะไรเกี่ยวกับวันเลยด้วยอ่ะ ส่วนใหญ่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดานะ ยกเว้นอันสุดท้ายอ่ะ มันยากที่จะเชื่อนะ ว่าเธอน่ะเสียชีวิตลงในวันหลังจากที่ แสนสุข หลังจากการฉลองในทุกๆปี ในทุกๆปีฉันไม่สามารถ ทำให้ตัวฉันกลับมาฉลองได้อีกเลย ไม่อีกเลย ช่างเป็นวันที่แย่เลยอย่างนี้ มันเป็นวันโปรดของเธอแท้ๆเลยนะ แต่มันกลับแปดเปื้อนไปตลอดกาล แล้วหน้ากระดาษอื่นก็ว่างเปล่า ไม่ใช่วันคริสต์มาสหรอ ก็ต้นคริสต์มาสกับ snowman ไม่ใช่หรอ หรือ Christmas Eve หรอ 24อะไรอย่างงี้ อ๋อวันก่อนวันคริสต์มาสไอ้ยวันหลังจากวันคริสต์มาส 26 12เออ เพราะเขาตายก็หลังจากวันคริสต์มาสอ่ะมันเปิดแล้ว มีกุญแจอยู่ข้างในด้วย ห้องนี้ ได้ผล ฉันแค่จะดูนิดนึงแอบดู นั่นแหละทั้งหมดที่ฉันจะทำ ผนังทั้งหมดกลายเป็นสีเขียวเข้ม หรือว่ามัน เอาแล้ว สีเขียวจากไอสารที่บอกว่าเป็นพิษสินะครับ นี่มันโฉนดที่ดินเหมืองเหรอ ทำไมถึงวางไว้อย่างนี้แล้วเนี่ย แต่ฉันก็จะไม่ทำอะไรกับมันหรอกนะ เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เธอเปิดประตูได้ยังไง ฉันขอโทษด้วยค่ะ ฉันแค่สงสัยนะเกี่ยวกับบางสิ่ง ฉันไม่ได้คิดเลยนะว่าเธอเป็นประเภทสอนรู้นะ แต่ไม่เป็นไร ฉันมีแผนที่จะบอกเธออยู่แล้วล่ะ มีเหรอคะ ทำไมล่ะ ทำไมอะไร ทำไมฉันถึงกำจัดครอบครัวตัวเอง ไม่ใช่ว่ามันชัดเจนอยู่แล้วเหรอ พวกเขาไม่ใช่พวกคนที่ฉันอยากจะอยู่ด้วยไง พวกคนที่สนใจแค่เรื่องผิวเผิน ตำแหน่ง ฐานะบรรดาศักดิ์ ความร่ำรวย มันทำให้ฉันรู้สึกแย่สุดๆที่จะต้องอยู่ร่วมกับคนแบบนี้ เธอก็เข้าใจฉัน ใช่ไหมล่ะ รูไทล์ ยังไงก็ตาม เราก็เป็นคนประเภทเดียวกันนี่นะ ฉันรู้ตั้งแต่ตอนที่ฉันได้เจอกับเธอเลย เราสองคนจะไม่เสียเวลาหรอกกับเรื่องผิวเผินแบบนั้นน่ะ เออเอมไม่ ฉันไม่เข้าใจเลยค่ะ คุณมีครอบครัวนะ เป็นชนชั้นสูงด้วย คุณมีเงิน เป็นสิ่งที่ฉันเฝ้าฝันหา และเมื่อทุกคนไปแล้ว คุณกลับไม่ทำอะไรเลย นอกจากทิ้งตัวคุณไว้ในความโดดเดี่ยว สร้างงานภาพที่จะไม่มีใครเห็น คุณไม่ฉันไม่เหมือนกับคุณเลย คุณไม่เข้าใจหรอก ฉันน่ะไม่มีอะไรเลย อย่ามาเปรียบเทียบฉันกับคุณนะคะ ฉันอยู่นี่เพราะว่าฉันไม่มีทางเลือกต่างหาก งั้นเหรอ ฉันเดาว่าฉันคงคิดผิดสินะ และในจังหวะนั้นฉันก็เห็นประกายแสงของมีดที่เธอถืออยู่ มันทำให้ฉันขนลุกซู่ไปทั้งตัวเลย อย่าเข้ามาใกล้นะคะ โอ้ my god เธอจะฆ่าฉันเหรอ โดยที่ไม่ทันคิด ฉันหยิบขวดด้านหลังของฉัน จะป้องกันตัวเองไหม งั้นเริ่มจากไม่แล้วกันครับ ฉันขอโทษจริงๆค่ะ เอาเด้ เจ็บหรือเปล่า เราควรจะทำความสะอาดมันนะ มันโอเค เธอไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับมันหรอกนะ รูไท เธอไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอะไรอีกแล้ว ไม่อีกแล้ว อะ อย่างช้าๆ ฉันปิดตาลง และก็ปล่อยให้ความมืดกลืนกินฉันไป จบบริบูรณ์ เรียบร้อย ในฉากจบแรก โดนจ้วง ต่อมาที่ฉากจบที่2เลยครับ พอมาคิดดูแล้ว เป็นฉากจบที่ผมเดาเล่นๆนะครับว่า ในเมื่อน้องเป็นคนที่จะต้องการชื่อเสียงสังคม แล้วก็เงินตาขนาดนั้น ถ้าเกิดน้องฆ่าเอลเร่ไปแล้ว หรือว่าน้องจะปลอมตัวเป็นเอลเร่หรือเปล่า จบงาน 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 ทำไมล่ะ ทำไมถึงขำล่ะ ฮะ ฉันถูกแล้ว ตลอดไหมนะ เธอแล้วก็ฉัน มันเหมือนกันเลย ฉันรู้ว่าเธอทำได้ทุกอย่างที่มันจำเป็น ไม่ พูดถึงเรื่องอะไร ฉันไม่ ฉันไม่ได้รับคำตอบ ในขณะที่เธอปิดตาลง แล้วก็ตัวของเธอก็ค่อยๆเย็นเฉียบขึ้น นี่เธอ เหรอ ไม่ ฉันไม่ใช่ฆาตกรนะ ฉันไม่เหมือนเธอ ฉันทำอะไร ฉันทำไงดี ทำไงดี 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 ฉันทำไงดี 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 ทำไงดี ทำยังไงดี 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 วนกลับมาสปริง และก็เป็นเหมือนที่ผมคิดสินะครับ งานเต้นรำของราชินี โอกาสครั้งเดียวในชีวิตสำหรับคนอย่างฉัน แสงไฟที่เจิดจ้า และแสงสะท้อนจากโคมระย้าขนาดใหญ่ตรงกลางห้อง ทั้งผนังเต็มไปด้วย รอบๆผนังเต็มไปด้วย อาหารที่ถูกจัดเตรียมมาอย่างดีในหลายวัน ไม่ต้องพูดถึงแขกทุกคนเลย พวกเขาต่างรวย แล้วก็ ลูกๆยังไม่เกิดของเขา ก็ได้ถือครองเงินมากมายกว่าที่ฉันสามารถทำได้ในตลอดชั่วชีวิตของฉัน ฉันโชคดีมากถ้าได้ไปงานแบบนี้สักครั้ง อย่างน้อยก็ในฐานะคนรับใช้ของแอเร่ ฉันเดาว่าน่าคงทำให้ฉันโชคดีมากๆ แต่ตอนนี้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ไปซะแล้ว แหม แหม นี่มันการปรากฏตัวที่หาได้ยาก โอ้ อะไรกันเนี่ย บางคนรู้สึกกล้าพอที่จะมาเจอสังคมแล้วเหรอ ช่างเป็นกลิ่นที่คุ้นเคย เหมือนกับกุหลาบงามที่มาจากที่อันแสนไกลเลยนะ ขอยินดีต้อนรับและยินดีต้อนรับ ฉันมีความสุขจริงๆเลยที่ได้เห็นเธอ ในที่สุดเธอก็ยอมรับคำเชิญแล้วสินะ คุณหญิงเอลเร่ อ่า ค่ะ แน่นอน ฉันดีใจที่ได้อยู่นี่นะ และเราก็สวมรอย มีทุกอย่างที่เฝ้าฝันหา ในท้ายที่สุด